หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้
วันที่ 6 เมษายน 2568 6 เมษายนนี่เป็นวันสำคัญของชาติไทยอีกวันหนึ่ง นี่ว่าวันจักรี จักรีวงศ์ราชวงศ์จักรี ได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อปี 2325 200 กว่าปีมาแล้ว ตั้งแต่ปฐมวงศ์ราชจักรีวงศ์ก็คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ท่านรับการปราบดาภิเษกขึ้น เป็นปฐมราชวงศ์จักรีจักรีวงศ์ท่านเรียกวันที่ 6 นี่แหละ เมื่อ200 กว่าปีที่แล้ว ผ่านมา 2525 ครบ200 ปี จาก25มาถึงวันนี้เท่าไหร่ล่ะนั่นแหละ30 กว่าปี40 กว่าปีมาแล้ว40 ปี40 ปี40 กว่าปี ผ่านมา เหตุการณ์วันที่ตรงกับวันครบรอบ200 ปีเราก็จำได้ ปีนั้นอยู่ ที่ เชียงราย สร้างวัดใหม่ ไปอยู่วัดใหม่ย้ายวัดใหม่ มีอาสน์อยู่ชุดหนึ่ง พอที่จะเป็นสมบัติ พอที่จะมีราคาหน่อยที่วัดเก่า มีเสาไม่กี่ต้นย้ายเข้าไป เสาไม้ทุบ ไม้ก่อทุบ ต้นประมาณสัก เท่ากับโถนนี่ ยาว 2-3 เมตร ไปปักไปทำเป็นนี่แล้วก็มีอาสน์ มีโต๊ะตัวหนึ่งพอเป็นแท่นพระ ตั้งพระแก้ว ตู้พระแก้วแล้วก็มีอาสน์กว้างประมาณสักเมตรหนึ่งยาวสัก3 เมตรนี่แหละ หามเข้าไป ตอนนั้นล่ะตอนที่เรากำลังคิดถึงวันที่ 6 เมษายนซึ่งเป็นวัด ครบรอบกรุงเทพครบรอบ200 ปีเราเพิ่งได้สร้างวัด กรุงเทพอยู่มาได้200 ปีเราเพิ่งได้เริ่มสร้างวัดนะเราเลยฉุกคิดขึ้นมาตอนนั้น ผ่านมา40 กว่าปีได้เอามาเล่า ว่าวันนี้ก็ตรงอีกวันหนึ่งคำรบหนึ่งคือจักรีวงศ์ วันที่ 6 เมษายน ที่พวกเราชาว บ้านชาวเมือง อยู่ขอบขันธสีมาอยู่เจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีสุขไม่ได้มีอะไรมากล้ำกลาย เป็นอธิปไตยของเจ้าของเป็นใหญ่ในชาติของเอง อาจจะมีบ้างที่ ชาติต่างชาติมารุกล้ำอธิปไตย แต่ก็ด้วยกำลังน้อยก็ ลู่ตามลม ก็ผ่อนสั้นผ่อนยาวก็เสียแผ่นดินในส่วนนั้นบ้างส่วนนี้บ้าง เพื่อแลกอิสรภาพ นั้นประเทศไทยก็ตกเป็น อธิปไตยอยู่ในอธิปไตยของเจ้าของไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของ ผู้ล่าอาณานิคมเหมือนยุคนั้น มี โลกนี้มีช่วงหนึ่งยุคหนึ่งประเทศที่เจริญรุ่งเรืองประเทศที่มีอำนาจออกล่าอาณานิคม มาตั้งแต่ฮอลันดาฝรั่งเศส อังกฤษ ล้วนแล้วแต่มารุกล้ำอธิปไตยของชาติไทยเรา มาเฉือนแผ่นดินไทยส่วนนั้นบ้างส่วนนี้บ้างตามอำนาจของผู้เป็นใหญ่ ใครมาเป็นเจ้าเข้าครองคงจะต้องบังคับขับใส่ คำลำนำขับลำนำเพลง เขาแต่งลำนำเพลงขึ้นมาว่าใครคนที่มาเป็นเจ้าเป็นใหญ่ย่อม กดขี่ข่มเหง บังคับขับสายตามอัธยาศัยของเขา นะ เรียกความเป็นใหญ่ขาดเสียซึ่งอธิปไตยเรามีอธิปไตยเป็นของเจ้าของเองทุกวันนี้ก็เพราะราชกรี วงศ์ราชวงศ์จักรี ตั้งแต่เบื้องต้น ที่สถาปนากรุงเทพรัตนโกสินทร์ ก่อนหน้านั้นพระเจ้ากรุงธนบุรีท่านก็สร้างกรุงธนบุรีที่ จากนั้นก็ย้ายมาเป็นกรุงเทพรัตนโกสินทร์นั่นแหละที่ว่า จนกระทั่งเจริญเติบโตมาเป็นความ ศรีวิไลจนทุกวันนี้ บ้านเมืองกายแออัดยัตนาในที่วันนี้นั่นเริ่มตั้งแต่ความเหมาะสมที่อยู่เป็นอยู่ของ คนเริ่มแรกของการสร้างบ้านแปลงเมือง จนทุกวันนี้ตึกรามบ้านช่องขึ้นหรูหรา ถนนหนทางขวักไขว่ เขตเศรษฐกิจเมืองเศรษฐกิจ จนทั้งมาเป็นข่าวคือโครมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่คือแผ่นดินไหวที่พม่าไหวกระเทือนมาถึงเมืองไทย ซึ่งศูนย์กลางที่พม่าแต่กระทบกระเทือนไปถึงเมืองไทยถึงกรุงเทพเมืองศรีวิไลเมืองฟ้าเมืองอมร นั่นแหละ เมื่อวานนี้ก็ไป ก่อนวันก่อนก็ไปที่ร้อยเอ็ด เป็นงาน งานบุญที่ เจดีย์บัว ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็ทำบุญ เดี๋ยวสมัยพร้อมด้วยบริวารก็ทำบุญ รอบ14 ปีในการสร้างเจดีย์นี้ แต่ละอย่างมีประวัติพอผ่านไปแล้วก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ของความรู้อย่างหนึ่งก็คือประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ก็คือความรู้ตามภูมิลักษณะ ประวัติศาสตร์ก็คือศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วความรู้ที่ผ่านมาแล้วแต่อยากจะจดจำก็หาเรื่องจดจำตามคติ วันคืนเดือนปีล่วงมากี่เดือนกี่ปีเอามานับอ่านไตร่ตรอง นั่นแหละนี่เราผ่านมา14 ปี ก็ได้ ปรับปรุงเพราะมันชำรุดทรุดโทรมเพราะมีปัญหา ส่วนนั้นส่วนนี้มันรั่วมันซึม การตกแต่งอยู่นั่น ปีนี้ก็เหมือนกันกำลังบูรณะปรับปรุงสีที่เขาทาองค์พระธาตุข้างบน รอบกำลังขัดกันแล้วนี่ไหม ปรับปรุงใหม่พระครูบาอาจารย์พระองค์หนึ่งกำลังทำอยู่นั่น ช่างเขาทำ ปีนี้ก็อยากจะ คิดอ่านเรื่องจะสร้างวัดตรงนั้นซะ ให้เป็นความเป็นปิดแผ่นแน่นหนามั่นคงยิ่งกว่านี้ทุกวันนี้เป็นแค่ สถานที่มาสักการะบูชา อยากจะให้ตกแต่งเป็นสถานที่ให้เป็น เขตวัดวาวาส ได้ปรึกษาหารือกันอยู่เมื่อวาน ก่อนคืนหนึ่ง วันที่4กัน ปรารภธรรมเจริญพุทธมนต์มีเทศ เช้ามาวันเมื่อวานนี่ก็เลยทำบุญตักบาตรกัน คนก็เยอะใส่บาตรรอบเจดีย์ แต่นามไม่ถูกเหมือนกันว่ามากน้อยเท่าไหร่เพราะไม่ได้นับ ก็คงเป็นเรือนพันจำนวนพันขึ้น ไม่ต่ำกว่า 2,000 คนมัน แออัดแยพนากันรอบเจดีย์ แล้วเสร็จธุระแล้วก็เดินทางไปที่ ขอนแก่น เมื่อวานนี้มีเมื่อคืนนี้มีเทศที่ขอนแก่น เทศกันที่สอง ได้เดินทางไปก่อนไป ให้หมอนวดที่ ศรีนครินทร์เขา หมอกายภาพที่ศรีนครินทร์ เปิดคลินิกนวด เลยไปนวด ด้วยเครื่องไฟฟ้าไม่ใช่หมอนวดเป็นเครื่องไฟฟ้า ที่ใช้ประจุแม่เหล็กใช้อะไรระบบของเขาน่ะ เข้าไปในกล้ามเนื้อ เข้าไปในซอกซอยของกล้ามเนื้อได้ละเอียดยิ่งกว่าคนนวด ไฟฟ้า ผ่อนคลาย กับใดกับ ปั่นนิตก คำมากับ อาจารย์บุญมีมาเทศกันแรก ตกประมาณ 2 ทุ่มกว่า ได้เริ่มเทศประมาณ 3 ทุ่มเมื่อคืน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งก็จบ กว่าจะได้ออกกลับออกมาก็ตัดสินใจกลับมาที่จริงก็เตรียมไป ว่าจะนอนนั้นอีกคืนหนึ่งเพราะปกติทุกปีก็นอน แต่บางปีเขากลับหลายปีมาละ วันที่ 5 เมษายนเนี่ยเราถึงก็รัดมัดตัวเจ้าของว่าไปที่ไหนไม่ได้เพราะเขานิมนต์ตลอด ไม่ตั้งกติกาไว้เลยนิมนต์ตลอดชีวิตวันที่ 5 เมษายนที่ 6 เมษายนงานที่ผู้แปลกก็ไม่ได้ไป ผู้เลิม บางปีก็ได้ไปบางปีก็หน้าก็ไม่ได้ไป แล้วก็จำได้อย่างที่เมืองเลยมันอยู่ไกลแล้วก็ มีกิจนิมนต์อยู่ที่อื่น เดินทางกลับมาเมื่อคืนก็ถึงกว่าจะถึงวัดก็เที่ยงคืนกว่าๆแล้ว แล้วก็เหน็ดเหนื่อยไม่เป็นเวลา ใช้ชีวิตอยู่บนรถ พูดถึงการธุระ พูดถึงการไปกันมาทำธุระของเจ้าของ สับสนปนเปกันคนรักคนสมชื่อว่าคนจริง เป็นกลุ่มขนาดกลุ่มย่อยของพวกเราในกลุ่มย่อยเศษเสี้ยวของกลุ่ม แล้วคนทั้งบ้านคนทั้งจังหวัดคนทั้ง ประเทศคนทั้งโลก ขวักไขว่กันอยู่ เพื่อ กิจกรรมของเจ้าของ กิจกรรมของแต่ละกลุ่มแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน มีเฉพาะชีวิตของมนุษย์ เขาขวักไขว่กันอยู่ทั่วโลกดินแดนนี้เวลานี้ แล้วถ้าจะเทียบเคียงของ สิ่งที่ชีวิตทุกอื่นเหล่าอื่นก็สัตว์เดรัจฉาน ซึ่งมีจำนวนมากกว่ามนุษย์ ยิ่งขวักไขว่สับสนกัน เหนือใต้ออกตกไปมาหาสู่เรือธุระธุรังอะไร เป็นเรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายมากเรื่องโลกสันนิวาสนี่ ถึงมีธรรมะของพระบรมศาสดาคือธรรมะของพระพุทธเจ้ามา ตักเตือนสัตว์โลกให้รู้ตัวว่าพวกเราน่ะอยู่ในภายใต้ของความไม่แน่นอน กติกากฎเกณฑ์ไม่ได้ลงตัวแบบต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้มีแต่ความไม่แน่นอนไม่เที่ยงแท้แน่นอน พร้อมที่จะวิบัติฉิบหายพร้อมที่จะเป็นเพราะอะไรเพราะโลกนี้ความเป็นจริงก็คือโลกของไตรลักษณ์ เป็นอนิจจังทุกขัง เพราะว่าถึงตอนนี้ก็กลัวแล้ว ยิ่งกว่านั้นก็เป็นอนัตตาคืออยู่ไม่อยู่ในอนัตบังคับบัญชาของใคร มันจะเคว้งคว้างมันจะจมมันจะไปมันจะ ช้าจะเร็วก็เรื่องของ สิ่งเหล่านั้น แม้แต่สังขารร่างกายที่เราอาศัยอยู่เวลานี้เยียวยารักษาประคับประคองมันก็ไม่ได้ยินดีอะไรกับเรา นั่นก็เป็นไปตามคติเป็นไปตาม เรื่องธรรมดาธรรมดาของ ปัจจัยปรุงแต่ง พวกสังขตธรรมคืออยู่ภายใต้ปรุงแต่ง รสชาติของความปรุงแต่งมันไม่ได้มีรสชาติอะไรมีแต่ความ น่าเอื่อมระอาอิจฉาระอาใจเพราะความไม่จีรังยั่งยืนไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งไม่มีความแน่นอนอะไรพอที่จะมาเป็น รับรองว่าเป็นสมบัติมหาสมบัติให้เราอุ่นใจ นั่นแหละขึ้นชื่อว่าวิชาของโลกล้วนๆจะเป็นอย่างนั้นแต่พวกเราน่ะมีวิชาหนึ่งก็คือวิชาแห่งธรรมะธรรมโม วิชาของธรรม ร่องรอยกลิ่นอายของธรรมซึ่งว่านำรสชาติของธรรมคือนำความสุขมาให้ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ใครเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างน้อยๆก็ได้รับ โอวาทได้รับ โอวาทธรรมแต่ละครั้งแต่ละคราวเอามาใคร่ครวญไตร่ตรองดูความเป็นจริงของเจ้าของ เจ้าของอยู่ในพิกัดไหนอยู่ในตำแหน่งไหนเราตำหนิ คนนั้นยกคนนี้แล้วเลยเจ้าของล่ะจะพ้นจากการตำหนิ มันไม่พ้นเมื่อไม่พ้นก็ต้องตกแต่งให้เจ้าของพิกัดเจ้าของอยู่ใน กรอบของความดี เพื่อที่เราจะได้ตอบสนองคุณงามความดีด้วยความดีเอาความดีตอบสนอง คนดีความดี ดีหนึ่งดีสองดีเลิศผลสุดท้ายก็ กลายเป็นมงคลมหามงคลขึ้นมาเพราะอะไรเพราะความดี กว่าจะดีได้ต้องฝ่าฝืนสิ่งที่มันไม่ดีประจำนิสัยของเจ้าของ จริตนิสัยวาสนามีความดีความไม่ดีคละเคล้ากันอยู่นั้น แต่ที่สุดก็ถือมีกำลังอย่างหนึ่งชนิดหนึ่งก็คือความ แยกแยะใคร่ครวญดูอันไหนมันเป็นความดีงามตามความเป็นจริง ดีมันมีหลายดีดี ถูกต้องดีงามหรือดีตามอุปโลกมันมีหลายขั้นตอน บางครั้งบางคราวก็ได้แค่หมู่ชนอุปโลกขึ้นมาแล้วก็ว่าดีว่าเก่ง จะเก่งจะดีหรือไม่เก่งไม่ดีมันอยู่ที่เจ้าของสุทธิอสุทธิปัจจตังนานเยินนันยังโซทะเย ความรู้ของเจ้าของย่อมรับรองว่าเจ้าของบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์ เจ้าของบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์เจ้าของย่อมรู้ตัวดีกว่าผู้อื่น นั่นแหละลักษณะผู้อื่นยังคอย ทบทวนเพ่งเล็งก็ยังถูกบ้างผิดบ้างเพราะอะไรเพราะ ส่วนที่เป็น นามธรรมจริงก็คือลึกลับซับซ้อนไม่ได้ มีอะไรพอที่จะมาเครียด เรื่องความได้ความเสียเอารัดเอาเปรียบได้เปรียบเสียเปรียบจะไม่มีในใจประเภทนี้ มีแต่ความรู้ความเจริญความเบิกบานตามความรู้ความฉลาดของ เป็นเจ้าของก็คือจิตคือใจเป็นเจ้าของร่างลาน เราถึงเอาข้อมูลมาเปรียบเทียบผ่านมา200กว่าปีกรุงรัตนโกสินทร์คือกรุงเทพ ถ้าจะ เกิดความวุ่นวายมาแต่ละครั้งก็พูดถึงเมืองหลวงใหม่พูดถึงความปลอดภัยของ โอกาสแต่มันไม่ได้เป็นชั่วข้ามคืนหรอกของพวกนี้ใช้เวลา แม้แต่แผ่นดินไหวที่กระเทือนมาตะกี้นี้มันก็ใช้เวลา แผ่นเปลือกโลกวิ่งไปชนกันเขาชนกันตั้งนานแล้วความแรงถึงว่ากระเทือนมาถึงพวกเรา เราอยู่ในโลกที่เปราะบางไม่ได้โลกไม่ได้แน่นหนามั่นคงตามหลักฟิสิกส์ตามหลักธรณีวิทยาตามหลักของภูมิศาสตร์แล้วโลกนี้เป็นแผ่น โลกวางอยู่บนก้อนหินแผ่นหินแผ่นดินก็อยู่กับก้อนหิน แต่มันจำนวนมหาศาลจำนวนมากพอมันรับตาหลับตาลองมองไปไม่ทะลุ ก็เป็นเรื่องของเขา เขารับหรือไม่รับเพราะมีปัญหาต้นตอปัญหาคือเจ้าของ เมื่อเจ้าของไม่มีความยินดีกับ แล้วเรื่องราวนี้ก็เป็นการทบทวนดูการประพฤติของเจ้าของ จะผิดจะถูกจะยากจะง่าย ทบทวนดูสำหรับโอกาสที่จะเสื่อมเสียโอกาสที่จะเจริญ พอมีความเสื่อมก็พยายามปิดกั้นเหตุแห่งความเสื่อมพอมีความเจริญพยายามสนับสนุนส่งเสริมเหตุแห่งความเจริญ มันกลับกันเวลามีความเสื่อมเวลามีความเจริญเวลาความเสื่อมคือความโง่เขลาวัวปัญญาเข้ามาแทรกสิงอยู่ในจิตในใจจิตใจจะต้องวิพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้มันเหนือกว่าสิ่งที่มันมายุแย่ก่อกวนเรา มันมายุแย่ก่อกวนพัฒนามาจนกลายเป็นความแน่นหนามั่นคงให้เหนือกว่ามันพอเหนือกว่ามันแล้วก็ชนะอาการที่มันมาครอบงำเรา นั่นลักษณะมีแต่เรื่องพวกนี้แต่ละวันแต่ละวันมันคืนเดือนปีมีแต่เรื่องได้เรื่องเสียเรื่องกำไรขาดทุนเรื่อง เพื่อรักเพื่อชังเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องอะไรต่อไม่อะไรเต็มอยู่ใน ข้อมูลที่เราประสบพบเห็นนี้ ไม่มีใครไม่มีคนนั้นคนนี้ใครคนนั้นมาสนับสนุนส่งเสริมให้เจ้าของได้ดีได้ชั่วนี่เจ้าของปรารถนาความสุขหาความสุขหาความดีงาม หาความเจริญมาเจ้าของตามคติตามนิสัยวาสนาตามความน่าจะเป็น นั่นแหละลักษณะของ การ ประกอบงานความดีแต่ละตอนแต่ละตอนก็เพื่อให้มันถึงขั้นแบบพัฒนาการไปสู่ความดี ความดีมันไม่ได้มีแค่นั้นความดีไม่ได้มีแค่กระจุกอยู่ในแค่การทำบุญทำทานรักษาศีลก็เป็นความดี เจริญเมตตาภาวนาก็เป็นของดีนั่นแหละเป็นของดีเลิศเพราะไม่มีต้นทุนไม่มีใครเข้าไปเกี่ยวข้องมีแต่เรื่องปัจจัยทายทานกับเรื่องทายกปฏิกาหกคือผู้รับผู้ให้ นั่นแหละการหยิบยื่นให้กันและกันอย่างนั้นนะเราจะได้มีโอกาสมีความดีงามความสุขความเจริญความสุขความเจริญความดีงามเกิดจากโอกาส ถ้าไม่มีโอกาสแล้ว พร้อมขนาดนี้ก็ไม่รับโอกาสก็ไม่รับความสำเร็จลุล่วงเป็นตามคติทางความอยากเป็น นั่นแหละท่านถึงว่ามีลัทธิมีความเกี่ยวข้องมีธรรมชาติที่ว่ามี เครื่องผลักดันเครื่อง กดทับมันมีอุปถัมภกรรมอุปฆาตกรรมอุปฆาตคือความพร้อมที่จะเดินทาง ไปสู่จุดมุ่งหมายคือปรารถนาความรักความชังเพื่อรักเพื่อชัง ความมุ่งหมายอยากแจงแล้วได้ให้บินให้อะไรมาเนื้อซื้อของ ลักษณะการแลกเปลี่ยนซื้อของการแลกเปลี่ยนหาทรัพย์สมบัติหาของมาใช้อันนี้มันยังแลกเปลี่ยนของข้างนอกได้การถ่ายเททรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองรัตนชาติแปลเปลี่ยนมาเป็นนามธรรมเพื่อเข้าถึงจิตถึงใจ ทรัพย์สมบัติกำลังเราถือครองอยู่นั้นก็ถือครองอย่างนั้นแต่ครูบาอาจารย์ตายท่านก็ตายจริงๆแต่จิตใจของท่านไปสู่สุคติโลกสวรรค์หรือไปทุคติ นั่นเป็นเรื่องของส่วนตัวของท่านแต่เรื่องของเราสลดสังเวชบางตอนเนี่ยเขา ไม่ทำอย่างนี้มันเกะกะทำอย่างนี้มันเกะกะเอาอย่างนั้นเอาแบบนั้นพอสุดท้ายเลยไม่ลงตัวเพราะอะไรเพราะมันไม่พร้อม ความไม่พร้อมเพราะอะไรเพราะมันใหญ่โตเกินกำลังที่ของเกินความบริหารจัดการสมบัติ ผู้ที่อาศัยอยู่ในวัดวาวาดแม้แต่พระเณร อาจารย์ท่านบ่นเรื่องพระเณรบ่นเรื่อง ความใหญ่โตของ ลูกบอลที่ว่านี่ลักษณะความ บุญบารมีเรื่องบารมีที่ว่าเกี่ยวข้องกับองค์แต่ละองค์แต่ละท่าน มีไม่เท่ากันบางองค์ก็เลื่อมล้ำต่อสูงมาเฉพาะ ชราคำคลาแล้วบางองค์ก็มาตั้งแต่วัยหนุ่มวัยสาวได้เจอได้เห็นได้ความปลอดภัย ไม่มีวิธีการพิธีการที่หานำความปลอดภัยมาเจ้าของ ลักษณะคือความแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเช่น น้ำท่วมไฟไหม้เรามีปัญญาเรามีปัญหาเรามีปัญหาคือ มีปัญญาคือมีปัญหาในข้อมูลต่างๆจนมันกลายเป็นความวิโรธ โกธาพิโรธโลกนี้เหมือนมีชีวิตจิตใจมันพิโรธขึ้นมาเหมือน จะพังสมบัติของโลกสร้างโลกสร้างขึ้นทุกส่วนทุกส่วนมันจะพังคลืนบางคลืนเพราะอะไรเพราะท่านหนามันคงไม่พอ ทำความแน่นหนามันคงไม่พอทำความขึ้นแป๊บเดียวก็ตกละตกลงมาที่ไหนตกลงมาสถานที่ที่แล้วแต่ใครจะรู้จัก เพราะของพวกนี้ไม่ได้มีความแน่นอน เพราะอุตุนิยมวิทยาก็เตือนเรื่องฝนเตือนเรื่องลมไป บ้านเมืองของเราก็มีฝนแรง ทุกวันนี้มันมองข้ามกลาย ผ่านกลายมาเป็นความอุดมสมบูรณ์ชุ่มฉ่ำและฝนแรง เพราะอยู่ทางนี้มันเป็นที่นาที่ ดอนที่นาเขาไม่ได้ประสงค์จะขาย เขาแย่งชิงสมบัติซึ่งเขาถือครองนั้นแย่งชิงเอาโดยพลการเพราะจัดการเรียกว่าซื้อขายแลกเปลี่ยน เพื่อที่จะทำประโยชน์ในการเดินภายภาคหน้านั่นแหละการลักษณะการแลกเปลี่ยนซื้อหาแลกเปลี่ยนเพื่อความ ดีงามเพื่อความเจริญลักษณะของความ ตกแต่งมีความจำเป็นก็ได้ตกแต่งมีความจำเป็นก็ได้เชือดเฉือน เฉือนส่วนนั้นเพิ่มส่วนนี้โปะส่วนนั้นโปะส่วนนี้เพื่อให้รูปร่างหน้าตาออกมาเป็นความสดสวยงดงามเป็นความพอเหมาะที่จะบริหารจัดการ เป็น บ้านเรือนของชาวบ้านหรือเป็นรมณียสถานสถานที่ส่วนกลางแล้วแต่จะเอาไปทำประโยชน์ส่วนไหนส่วนใดก็ทำประโยชน์ได้ทั้งนั้น เพราะแต่ละอย่างแต่ละส่วนนั้นมีประโยชน์ต่อมหาชนมีสนุกมีประโยชน์ต่อพวกเรามีประโยชน์ต่อเราท่านทั้งหลายตามความเป็นจริงของเขา ไม่ใช่ว่าจะอิ่มคำเดียวเนี่ยยัดเข้าไปคำเดียวให้มันอิ่มอันนั้นก็ผิดวิสัยมันไม่ได้กินมันจะท้องแตกตายเพราะอะไรเพราะมันรู้เท่าไม่ถึงการ ลักษณะที่ผ่านมาเป็นเรื่องของ การบำรุงสติรักษาสติ ท่านทำของท่านได้สนับสนุนส่งเสริมท่าน ไป งานท่านมีงานสนับสนุนส่งเสริมก็คืองานบูชาพระรัตนตรัยบูชาคุณนะคุณโมคุณพ่อคุณแม่ นะโมพ่อแม่ไม่ได้ออกมาจากตำรับตำราไม่ได้ออกมาเขียนเขี่ยวใครให้เป็นคนดีคนดี จะดีได้ไม่ดีได้เพราะความประพฤติปฏิบัตินั้นต่างหากเอาเรื่องว่าประพฤติปฏิบัติว่า เจ้าของ อยู่อย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนี่เป็นความสุขดีตามสภาพนั่นแหละยังไม่มีกรรมมีเวรแต่ให้รับรู้สภาพถึงคราวถึงสมัย ถึงคราวที่จะต้องไปญาติเพื่อนฝูงญาติมิตรบางคนก็ดีมาตั้งแต่ต้นจนอวสานจนจบก็มี บางคนก็นึกรังเหมือนนึกรังเกียจแต่แท้ที่จริงแล้วโต๊ะมันไม่พอ หาโต๊ะหาเก้าอี้มาวางเพื่ออะไรเพื่อทิ้ง ขยะเศษอาหารนะลักษณะทางการทำร้านอาหาร เรื่องมากเรื่องยุ่งจริงพระสมณะบรรพชิตของสมณโคดมเนี่ยเพราะที่อื่นบ้านอื่นเขาไม่เห็นจะยุ่งยาก จัดกัน ไม่ได้จัดยากอะไรนะพอมันสมส่วนกันให้กุญแจเบอร์ นั้นเบอร์นี้จนทั้งกลายเป็นเบอร์25กลายเป็นความเหมาะสมแล้วเครื่องไม้เครื่องมือกับตัวนี้แหละ เคยแก้มาแล้วเคยเชื่อมมาแล้วตอนสุดท้ายก็ตามมาดูตามมาสืบก็ได้กิน ศิลป์ก็เลยเป็นงานศิลป์ ผ่านมาเราพยายามให้เห็นลักษณะของจากนรสิงห์นรสิงห์ก็คือสัตว์ในป่าหิมพานต์ครึ่งสัตว์ครึ่งคน นะความใกล้ชิดอยากมาเป็นคนใกล้เข้ามาทุกขณะเลยว่า อุปถัมภ์มีนิสัยวาสนาพอที่สร้างมรรคสร้างผลแต่จะสร้างมรรคผลให้พวกชาวบ้านเขาอย่างไม่รักคน นรพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้